รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กราวิทัสกำเนิดใหม่สู่ผลลัพธ์แห่งผิวอ่อนเยาว์รู้สึกยืดหยุ่นกระชับ โดยอานุภาพสารสกัดจากปลาดาว เอกสิทธิ์เฉพาะของกราวิทัส โทร 1781
เพื่อสุขภาพผิวแลดูอ่อนเยาว์จากภายใน โดยแอสตาแซนทีนจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูล
ระดับโลก
อ่ะ
โอ้
ระดับโลกแล้วก็ได้รางวัลมากว่า 5 ประเทศแล้ว
World class เตี๋ยวหลอดไส้ตับเนี่ยขอบอกเลยประเทศไทยมีเจ้านี้เจ้าเดียวนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
คุยเพลินเมืองไทยมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะทางช่อง8เข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์นะคะเราก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายโดยมีคุณนิโน่เมธานีบุรณศิริอาจารย์วิโรจน์ตั้งวณิชและดิฉันมยุราสวยศิลานะคะบ่าย 2:45 จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับผมแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติพวก่เราก็ขออวยพรนะครับให้คุณแม่ทุกคนมีแต่ความสุขและก็เป็นสุขที่เขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากลูกๆทั้งหมดเลยดีกว่า
ใช ใช่ใช่นะคะ
นะครับคุณแม่ วันนี้ลูกคนไหนพาชวนออกไป ข้างนอกนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ต้องเข้าใจนิดนึงอย่างน้อยแวะเวียนไปทานข้าวที่บ้านก็ยังดี
ค่ะ โชคดี แม้วันนี้เราก็ไปเหมือนกันแล้วก็แม่แม่ลูกๆและวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณแม่ก็ต้องภาคภูมิใจเช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าเห็นหน้าตาแล้วพ่อแม่ต้องโอ้โหรักมากอยากจะขอไปเป็นลูกเหมือนกันน่ารักน่ารักเพราะว่าเป็นเยาวชนคนเก่ง
เห็น คนเก่ง
เก่งจริงๆ
เก่ง
เป็นหน้าตาของประเทศชาติ
ถูกต้อง
แล้วก็อุ้ยเห็นแล้วอยากจะเบ่งออกมาสักคนหนึ่ง <laughs>
เป็นหน้าตาของประเทศชาติแล้วอายุ9 ขวบ กวาดรางวัลเรียกว่าระดับประเทศมาแล้วทั้งหมดประมาณ5ประเทศบอกได้เลยว่าน้องเก่งแล้วก็น่ารักมากเป็นตัวแทนให้ประเทศชาติได้ดีนะคะ เรามาต้อนรับกันดีกว่าน้องบิงโก Weetiwat สิริวัฒนากรค่ะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีลูกสวัสดีคร
สวัสดีจ้าลูกสวัสดี้จ้า
ยมาแหมเรามาต้อนรับกันนะเรียกว่าบอกชื่อเต็มๆเลยต้องภูมิใจนำเสนอ
ับ โอ้โหภูมิใจอยากกอดมากๆ
น้องบิงโก Weetiwat สิริวัฒนากรชื่อถูกไหมครับ
ครับ
Weetiwat นี่อายุเท่าไหร่อะลูก
นี่แหละ อ่า
น้องบิงโกตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
9 ขวบครับ
9 ขวบแล้วเล่น Piano เก่งขนาดนี้เล่นมาตั้งแต่กี่ขวบลูก
เล่นมาตั้งแต่4 ขวบครับ
โอ้โห4 ขวบ
อ๋อ
โอ
ตอนนั้นอะเวลาจะไป้เรียนอะหนูทำไงคุณแม่บอกบิงโก้ไปเรียน Piano หรือไงหรือหนูขอ
ขอครับ
โอ
จริงเหรอ
ช้อบเองคุณพ่อคุณแม่เล่นอยู่หรือเปล่า
เล่นไม่เป็นครับ
แล้วไม่ไปอ้าว
อ้าวแล้วไปเห็นอะไรเข้า
แปลกไหมเห็นไหม
ก็ตอนแรกก็แม่ก็ให้ไปลองเรียนกับไวโอลินครับ
เออแล้วทำไมไม่เรียนต่อ
เริ่มจากไวโอลินแล้วหนูไม่ชอบใช่ไหม
ครับ
เอาไม่ชอบแต่ชอบเปียโน
อ๋อชอบ Piano มากกว่า
ทำไมถึงเล่น Piano เมื่อกี้ตอบลุงมาแล้วทีหนึ่ง
เพราะว่ามันดูง่ายแล้วก็กด
เอาเขาบอกเปีย
ง่ายกับ
ให้
โนง่าย
อะไรนะ
กดครับ
พระเจ้าช่วยมันดู
อะไรนะ
ง่ายแล้วก็ดูกด
ง่าย
ดูอะไรนะ
ง่ายๆด้วยอะครับ
มันดูง่าย
อ๋อดูมันกดง่ายๆ
ดูมันกดง่าย
เขาตอบเข้าใจตอบ <laughs>
ไวโอลินมันคงแบบมีนุ้งมีนิ้วอะไรเป็นสายมีไม่กี่เส้นทำไมมันเล่นเป็นเพลงเยอะแยะ
ดูมันกดง่ายๆ
นี่
ไปหมด
อันโน่9 ขวบนี่เป็นแชมป์เลยนะ
แล้วแต่คนไง
นั่นนะสิ
เนี่ยแชมป์นะเนี่ยแชมป์นะเนี่ยแชมป์นะ
เห็นบอกแชมป์เยอะแยะเลยแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่พูด
เออ เออ
กว่าจะเป็นแชมป์ตรงนี้เขาบอกเบื้องหลังต้องดีพ่อแม่ต้องสนับสนุนอยู่ดีบอกเล่นแล้วบอกว่าแม่มาเปลืองตังค์อย่างนี้ไม่ได้
เออ ใช่ใช่ใช่ แบ็คดี
แบ็คเขาต้องดีด้วยอย่างนี้เราเชิญมาคุยกันถึงเรื่องราวทั้งหมดเลยคุณแม่คุณจันทรัตน์กิติอมรวงศ์ค่ะคุณแม่
แบ็คดี
ว้าวสวัสดีครับมาเลยครับคุณแม่ครับ
ค่ะเชิญค่ะคุณออยนะ ท่านนี้เป็นใครคะ
คุณแม่ครับ
อ๋อน่า
เป็นหมาม้า
คุณแม่เป็นไงสนับสนุนน้องไปเห็นแววอะไรเข้า
ไม่ค่ะคือตามหลักคืออยากให้ลูกแค่มีดนตรีสักอย่างหนึ่ง
อื
ค่ะ
ม
แล้วคราวนี้ก็เลยเลือกไปที่เป็นไวโอลินแต่ปรากฏว่าน้องไม่ชอบร้องไห้เลย
ค่ะ อ๋อไปเลือกให้ลูกไป
เอา
เลือก
เลือกให้
ร้องไห้เลย
ให้ลูกเพราะเราไป
ลูก
เอา
เลือกให้
อ๋อ
ร้องไห้เลยเออ
ลูกใช่ค่ะพอหลังจากนั้นกลับมาแล้วคราวนี้มีเพื่อนชวนว่าเออ
อ๋อ
Piano ไหม ปรากฏก็เลยเอาเขาไปลองค่ะ
อ๋อ
พอเขาไปลองเขาตอนแรกก็ใจคิดว่าเขาคงไม่เอาแล้วล่ะเพราะตั้งแต่ไวโอลินเขาก็ไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
ปรากฏเขาชอบเขากดแล้วเขาตาเขาเหมือนมีแววแบบแววประกายว่าเขา
โอ้ บางทีพ่อแม่ต้องสังเกต
ว้า
ชอบ
เนาะว่าลูกชอบอะไร
ว
ก็เล่นได้ถึงระดับที่เรียกได้ว่า
แชมป์อะแชมป์อะ
ไม่ใช่ธรรมดาแชมป์ก็ไม่ใช่แชมป์ธรรมดา
แชมป์อะ เออ
ระดับโลก
อ่ะ
โอ้
ระดับโลกแล้วก็ได้รางวัลมากว่า5ประเทศแล้ว
ระดับโลก World class
อ้าว
5ประเทศมีที่ไหนบ้างลูก
อ้าวไหนเล่ามาลูก
ก็
ที่
ด้วยความ
ประเทศ
แรกที่
ภูมิใจ
แรกก็
ญี่ปุ่นก่อน
อ๋อญี่ปุ่นก่อน
ญี่ปุ่นนี่รางวัลอะไรเป็นรางวัลอะไรตอนนั้นแข่งอะไร
ญี่ปุ่นคือไปได้ที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นคือเป็นรางวัลเขาเรียกอะไรโอซาก้าค่ะของ
โอ้
โอ้ที่หนึ่งเลยเหรอตอนนั้นอายุกี่ขวบนะ
ประเทศของที่โอซาก้า ตอนนั้น8ค่ะเข้า 8
อ๋อ 8 ขวบแล้วหลังจากนั้นได้อะไรอีกรางวัล
อ๋อ
สหรัฐอเมริกาอีกไปต่ออีก
ค่ะแล้วก็ได้มาเลค่ะ
มาเล 3ประเทศ
มาเล
อันนี้คือโชแปงของมาเลเซียโช
แล้วนะมาเล
ว้า
แปง
อ๋อแข่งเพลงของโชแปง
วว้าวโชแปงโชแปง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรางวัลที่ 4
แล้วก็เป็นอเมริกาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะประเทศอะไร
แล้วก็ไทยค่ะ
ไทย
ออกเวียนนาออสเตรียเวียนน
เวียนนาอีก
ว้า
า
อ๋อนั่นแหละ 5รางวัล
ว
นั่นแหละเมืองนั่นออสเตรียนั่นแหละเมืองของ
เลย
classical เลยอะเมืองของคลาสสิกเลย
บูดานูบูดานูโจฮันสเตราหนูแล้วโน้ตเนี่ย
ล่องเรือกันไป
เยอะแยะมากนะ
เยอะมากค่ะ
พวกลุงลุงป้าป้าเนี่ยจำ5ตัวก็หัวแตกแล้วนะหนูจำได้เยอะจังเนี่ย
เขาอัจฉริยะไงเขา
นะ
อัจฉริยะนี่ถ้วยรางวัลนี่เราเห็นกันอยู่ข้าง
มีความพิเศษตรงนี้เอามาดูกันนะ
โอ
หน้า
้
คะ
นี่ที่เห็นนะ
นี่ที่เห็นนี่
ซ้อมค่ะต้องซ้อมเยอะ
ไม่ธรรมดาซ้อมเยอะใช่ไหมคุณแม่
เขาซ้อมเยอะ
ๆค่ะ
เขาซ้อมเยอะนี่เยอะขนาดไหน
ซ้อมเยอะ
วันละกี่วันกี่ชั่วโมง
คือถ้าคำนวณมารวมๆแล้วก็อยู่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่จริงๆเขาไม่
แต่ต้องมีทุกวัน
ได้ว่าทีเดียวชั่วโมงหนึ่งนะคะคือหมายถึงว่าเขาก็ทำเล่นเล่นเล่นเสร็จเขาก็ไปทำอย่างอื่นแล้วเขาก็กลับมาใหม่
ก็ไม่เยอะนะ
เขาก็เล่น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 อย่างเงี้ย
ก็ไม่ถือว่าเยอะเพียงแต่ว่าเฉลี่ยต้องทำทุกวันใช่ไหม
อ๋อไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะ
ลูกมีไม่ทำมาเบื่อจังเลยไม่อยากเล่นแล้ว
เห็น
ไม่มีค่ะ
โอ้โหด้วยความ
ไม่มี
เห็น
รัก
มีความสุขอ่ะมีความสุขว่าอยู่กับ
เคยฟังสัมภาษณ์บางคนซ้อม10
Piano
กว่าชั่วโมงนะ
คืออันนั้นก็จะเป็นแบบโตหน่อยละเริ่มยาวขึ้นแต่อันนี้ที่เห็น
อ๋อถ้าโตหน่อยก็ 10 กว่าชั่วโมง
อ๋อ
ไปสั้นๆเนี่ยยาวมากก็คือโน้ตหลายหน้า
ค่ะ
แต่นี่ว่าอัจฉริยะแล้วนะเล่น
มากเลย
อ่ะ
Piano ดีด Piano ตอน4 ขวบ
4 ขวบ
ครับ
ผมครับดีดมาตั้งแต่2 ขวบเพราะว่าพี่สาวดีด
ดีดอะไร
Piano ครับ
จริงเหรอ
ครับเพราะว่าพี่สาวเขาเล่นเปียโน
2 ขวบนั่งถึงเหรอ
ถึงครับเนี่ยผมก็นั่งปั๊บ
แล้วไง
แล้วผมก็
ดีด ปะโถไปเล่นหลังบ้านไป
ครับผม
แหมดีเนาะฟังซะตั้งนาน
ดีด ผมดีดมาตั้งแต่2 ขวบครับ
ฟังซะตั้งนานนะ
ครับผม
เวลาเรียนปัจจุบันนี้น้องบิงโกยังต้องเรียน
ไอ
Piano อยู่ตลอดเวลาไหม
เรียนค่ะ
ยังต้องมีครูอยู่นะคะหนูเรียนขนาดไหนวันหนึ่ง
เรียนค่ะค่ะ
กี่ชั่วโมงและอาทิตย์หนึ่งเรียนกี่วันครับ
อืมก็
กับครูดรพรพันธ์บันเทิงอาสาเรียนอาทิตย์ละ1 วันไอ้หนึ่งชั่วโมงค่ะ
1 วัน 1 ชั่วโมงแค่นั้นเหรอเขาฝึกเอง
ค่ะ ต้องเอากลับมาซ้อมค่ะ
กลับมาซ้อมเองอ๋อ
คือจะให้เก่งต้องเอากลับมาซ้อมค่ะ
แล้วคุณแม่แบ่งเวลาให้ลูกยังไงไหนจะเรียนหนังสือไหนทำการบ้านเลขคณิตนู่นนั่นนี่
อาจารย์ว่า ดูแลลูกยังไง
คือคุณแม่โชคดีที่คุณพ่อเขาทำงานแล้วคุณแม่ลาออกมาทำเป็น
ดูแลลูก
ดูแลลูก
เต็มที่
อื
มีสองคนนะคะ
มีกี่คนสอง
ม
สองคนค่ะ
มีน้องหรือพี่คะ
มีน้องค่ะเขาก็จะไปชอบอย่างอื่น
แล้ววิชาอื่นๆเขาโอเคไหมฮะวิชาอื่น
เรียนวิชาอื่นโอเคมากค่ะ
เรียน
ๆโอเคมาก
เรียนเก่งมากๆค่ะ
หนังสือก็ดีใช่ไหม
ว้าว
เรียนเก่งมาก
เรียนที่ไหนลูกบิงโกเรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยค่ะ
นี
โอ้เด็กกรุงเทพคริสเตียน่อ๋อภาคภูมิใจนำเสนอตายลูกใครเนี่ย
นี่เรียนลุงโน้ป่ะ
มาโรงเรียนคุณพ่อผม
อ๋อ
<laughs> โรงเรียนคุณพ่อผม
นะเพราะงั้นเรื่องของการแบ่งเวลาเลี้ยงดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องลำบากเลย
ก็เหมือนกับเราอยู่กับเขาตลอดเวลาค่ะก็คือพอไปรับเนี่ยคุณแม่ก็ใช้เวลาในการคุยกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะบนรถ
อืม
คือเอามาเป็นโอกาสเนอะรถติดด้วยอะไรด้วยเราก็คุยกับเขาค่ะว่าวันนี้เราเป็นยังไงบ้างถามเรื่องเรียนเขาอย่างเดียวก่อน
แต่ ค่ะ
อืมโอ้น่ารัก
แล้วนี่เห็นบอกว่านอกจากเล่นเก่งไปได้รางวัลมาจาก
อืม
เยอะแยะเนี่ย
ทั่วทุกประเทศแล้วกว่า5ประเทศแล้ว ยัง
มี activity อะไรไหมฮะ
ให้เขารู้จัก activity ในการให้อะไรคืนกับสังคมด้วย
เออมี activity ไหมฮะ
อ้าวทำอะไรบิงโกเล่าสิลูก
ไปเล่นที่
ไปเล่นที่ไหนครับ
ก็ไปเล่นที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
โอ้ไปเล่นตอนไหน
โอ้
นี่
ตรงไหนอะเออตรงไหนตรง
เขามีกิจกรรมอะไรหนูถึงไปเล่น
ไปเล่นในห้องดับจิตเลย
ไหน
อ้าวเหรอไม่ใช่มั้ง
<laughs> แหมลุงโน่ก็
ข้างล่าง
เล่าบิงโกเล่าที่ไป
ไม่ใช่
แหมเดี๋ยว
เล่นยังไงไปเล่น
ไม่ใช่
ลูก
ใช่ไหม
ยังไง
หลานตกใจหมด
เล่า
ตอนนั้นบิงโกชนะที่ญี่ปุ่นก่อนใช่ไหมแล้วบิงโกบอกว่า
ก็ไปเล่นตรง ครับ ก็ บอกว่าถ้าชนะที่หนึ่งอยากมาเล่นที่นี่ค่ะ
โอ
เพื่อใครนะ
้
เพื่อ
คนป่วยปะ
คนป่วยแล้วก็ในหลวงเลยค่ะ
โอ
โอ้ยสาธุ
โอ้โหน่ารักจริงๆ
้ ย
ในโชว์นี่สั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
เล่นแบบไหน
ได้ติ๊บไหมได้ติ๊บไหมได้
เอาเลยเหรอสั้นๆอ๋อ
เอาเลยสั้นๆสั้นๆ
ติ๊บไหม วันนั้นไปได้ติ๊บไหม พี่หมอเขาติ๊บไหม
เออ
สมมตินี่บรรยากาศโรงพยาบาลหนูก็ต้องไปอยู่ที่ศิริราชใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนั้น
เอาสั้น
แล้วก็ไปเล่น
เขาใส่เต็มสูทเต็มยศอย่างนี้เลยนะ
โอ
ๆโอ้โ
ร้อน้มาก
คนก็มาดูเนาะ
ห
ดูค่ะคุณหมอก็มาดู
น่ารักอ่ะ ได้ ได้ เย
ว้า
้โอ้ย
ว
นี่เวลาเล่นเนี่ยไม่ได้ดูเด็กเลยนะดูแบบเต็ม
นะ
โอ้
ที่เลยนะแบบว่า
โ
นี่
รู้เรื่องเต็มที่เลยช่วง
ห
เมื่อกี้นี่เป็นวันแม่ด้วย
นี้ เนื่องในโอกาสวันแม่อย่างนี้ดีก้ว่าบิงโก
โอ แล้วสนิทกับหม่าม้ามาก
สนิทกับคุณแม่ขนาดไหน
เออ
ก็ คุณแม่ก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
อยู่ด้วยกันตลอดนะรักคุณแม่ไหม
แล้วก็
รักครับ
อยากบอกอะไรคุณแม่ช่วงวันนี้เป็นวันแม่
เออ
ก็อยากบอกว่าอยากให้คุณแม่มี
บอกเลยบอกเลยสมมติมีสองคน
ความสุขแล้วก็อยากให้อายุ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่
นี่
นี่คุณแม่นั่งคุณแม่นั่งคุณ
แป๊บหนึ่ง
คุณแม่นั่งคุณแม่นั่งคุณแม่นั่ง
แม่นั่งคุณแม่นั่ง
พวงมาลัยเย็นหน่อยนะลูกเราแช่ไว้นานแล้วเย็นชะ
ให้
เปียกด้วย
ให้มาม่าให้มาม่า
ให้เลยลูก พูดเลย
ขอให้มีความสุขและขอให้อายุยืนนาน และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณครับ
โอ้
หอมมาม่ากันหอมหอมหอม
กอดแม่กอดแม่กอด
โอ
หอมเออหอม
แม่
้
เอ
ย
เป็นหนุ่มแล้ว
อ
ยิ้มก็หล่อ
ไม่กล้ากอดแม่
ยิ้มก็หล่อยิ้มก็หล่อไม่ยิ้มก็หล่อ
หล่อมากเลยขอไปไว้ที่บ้านสัก2 วันได้ไหม
นะ
น่ารักชอบเนอะ
แม
คุณแม่บอกลูกหน่อยคุณแม่แม่มีอะไรอยากจะบอกลูก
่
ก็หม่าม้าดีใจที่มีบิงโกลูกเพราะว่าบิงโกอ่ะตั้งใจทุกอย่างเลย แล้วก็บิงโกเป็นเด็กดีของหม่าม้าแล้วบิงโกเป็นเด็กดีของคุณครูของเพื่อนๆของทุกคนทุกคนรักบิงโกเพราะบิงโกเป็นเด็กดีม้าดีใจที่บิงโกเป็นลูกหม่าม้านะลูก
วันนี้เราก็เนื่องในโอกาสวันแม่เราก็มีคุณแม่คุณลูกที่น่ารักนะคะมาร่วมรายการในวันนี้
เป็นคู่ตัวอย่างเลยเนาะเป็นคู่ตัวอย่าง
เป็นคู่ตัวอย่างได้นะคะบางทีเลี้ยงลูกถ้าเรารักลูกเข้าใจลูกดูแลลูกเนี่ยนะคะลูกก็จะเจริญเติบโตเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เป็นอนาคตของชาติได้เป็นอย่างดีเพราะงั้นฝากคุณแม่นะคุณออยมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านเป็นตัวแทนคุณแม่ให้รายการหน่อย
โดยเฉพาะบอกคุณแม่ทั้งหลายแหล่
นะคะ
ขอบคุณนะ
ครับ
ค่ะ
คะให้เป็นตัวแทนคุณแม่คืออยากจะบอกว่า ความฝันของลูกก็คือความฝันของเรา แต่ไม่ใช่เราไปใส่ความฝันของเราให้ลูกอะค่ะ เพราะว่าอย่างนั้นน่ะทำให้ลูกจะไม่มีความสุขเลย ถ้าเรายัดความฝันของเราไปที่ลูก เพราะฉะนั้นถ้าลูกเนี่ยชอบอะไรไม่ว่าจะเป็นโนหรือเป็นอย่างอื่นเงี้ยค่ะ เราก็ดันตามความฝันลูกดีกว่าค่ะ ลูกมีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
ค่ะขอให้สนับสนุนความฝันของลูกนะ
นาน
นะ
ใช่ค่ะ
คะไม่ใช่เอาความฝันของเรา
คำคมคำคม
ใช่
ไปใส่
ใช่
สนับสนุนไง support ฝรั่งก็เรียก
เห็นด้วย
support คือครอบครัวเนี่ยมีส่วนที่
ค่ะ
support ลูกลูกจะไปทางไหน support ให้ดีนะเขาจะได้ดีทางนั้นแน่นอน
นะ
จริงๆไม่ใช่แม่ลูกพ่อลูกนะสามีภรรยาก็ต้องช่วยกัน support นะคะครอบครัวเราจะได้มีความสุขแล้วก็เจริญ
ช่วยกันหมดก่อน
อ่ะ
ขึ้นไปนะคะวันนี้ก็
แล้วก็ ลูกเกิดเป็นอะไรก็ต้อง support นะเป็นกระเทยก็ต้อง support นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ค่ะก็อย่าลืมนะคะวันนี้เป็นวันแม่นะคะไปกอดแม่กราบเท้าแม่นะคะบอกแม่ว่าเรารักเนี่ยนะคะเราก็อย่างน้อยเราทำให้คุณแม่มีความสุขตัวเราก็มีความสุขเหมือนคู่นี้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นคู่คุณแม่คุณลูกที่เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อืม
น้องบิงโกWeetiwat สิริวัฒนากรและคุณจันทรัตน์กิติอมรวงศ์ขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณคุณแม่และก็คุณ
谢
ะ
โลกนะครับ
น้อง
谢
ทั้งสองท่าน
ขอบคุณมากๆค่ะอย่าทิ้งนะ
谢谢谢谢
เลย
ลูกขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแม้ต้องขอบคุณนะคะอีกอันหนึ่งก็คือกราวิทัสกำเนิดใหม่สู่ผลลัพธ์แห่งผิวอ่อนเยาว์ด้วยอนุภาพสารสกัดจากปลาดาวเอกสิทธิ์เฉพาะของกราวิทัสโทร1781และขอบคุณเพื่อสุขภาพผิวและดูอ่อนเยาว์จากภายในด้วยแอสตาแซนทีนจากประเทศญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช่วงหน้าเราก็จะไปชิมติมซำ
谢谢。อืม
ระดับมิชลินสตาร์
โอ้โห เหรอครับ
เขามาจากฮ่องกงตอนนี้เขาเปิดสาขาเมืองไทยแล้ว
อ่า
โอ้โห
อ๋อชอบชัน ดิบจำไหมลูกขนมจีบซาลาเปาชอบไหม
กินไหมชอบกินไหมชอบ
เดี๋ยวพาไปมิชลินสตาร์ซะด้วยช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะสักครู่ค่ะ